太多了，关键是关键是咱剩下十一吨料在那儿没用。咱要是说这个料真用得着也可以，咱这个料用不上，但是他呢，他更需要这个料。我的意思是，咱出两吨钱，对不对？好，好，好，啊，你或者跟他说，咱不出一万，或者说说十三吨的料，对不对？咱用了两吨，我给他出了两吨钱，用了三吨给他出三吨的钱，对不对？也行。好，好。
บ่ฮู้บ้านตำบลตำบลแม่นแล้วอำเภอเมือง มันเป็นอันนั้นเลย
如果说这个机器连活你都用不了，别人也是在一个试错的过程，咱试错，咱改进还得买这个机器，对吧？别人
ตัวนี้ landing ลงมา
别人说做，就跟咱们一开始接了个订单的时候也是能做能做，结果来了之后一样不行。
ฮะบ่มีทั้ง take off แล้วก็ landing มาแล้วตัวนี้ landing ลง สายการบิน landing แล่นลงมาของบริษัท Lion Air ในบนนี่พี่จะเป็นสนามบินของกองทัพ กองทัพนี่จะเป็นใบพัดเนาะตัวกำลังเคลื่อน Lion Air
我回去，我回去，我问你钱。
ไทย Lion Air Boeing เจ็ดสามเจ็ด อ่า บริษัท Boeing ของสหรัฐอเมริกา อันนี้ อันนั้น เจ็ดสามเจ็ดมันสิใหญ่กว่า แน่ Airbus บ่ สามสองศูนย์ ของไทย King Power โอ้ King Power บริษัท King Power มีเครื่องบินเป็นโตเลย นี่ของแท้นี่เจ็ดนี่ เจ็ดตัวนี้ก็เป็นของไทย โอ้ ตอนนี้ landing กำลังลงมา บริษัท Lion Air ช่วงนี้ เพราะว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ดนี่สิใหญ่กว่าของ Airbus สามสองศูนย์เนาะ Airbus สอง Airbus มันก็มาผลิตอีกก็คือให้ใหญ่ส่ำกันก็คือ Airbus ห้าสาม สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ก็บินไกล อ่า ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็น Airbus เนาะ Boeing เจ็ดสามเจ็ดคือกัน โอ้ ของสายการบิน Lion Air นี่ ไทย Lion Air นี่ส่วนหลายมีแต่ Boeing หมด Boeing เจ็ด เจ็ดสามเจ็ด อ่า เครื่องบินอยู่พู้นไล่แอร์เอเชียกำลัง take off take off take off คือจึงบินขึ้นนี่ นี่มาเลย โอ้ทั้ง landing ทั้ง take off เอ้ามาพร้อมกันเลย นี่ ตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงน่ะเห็นบ่ลงแล้วขึ้นแล้ว โอ้ นี่ของแอร์เอเชีย บ่รู้ว่า บริษัทใดน้อนี่ เบิ่งซูมคักๆ แต่มีแต่เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดเลย การบินของ Lion Air โอ้ ภาพมุมสูง อืม หากะ landing มา ก็สิเข้า gate แล้วบัดนี้ นี่ ตัวนั้นโอนกนกแอร์กำลังสิ แต่ว่าผมสิแล่นไป take off เนาะ นี่นกแอร์ อ๋อ take off แล้วอ่าทั้งแอร์เอเชียทั้งนกแอร์ อันนี้จะเป็นสาย low cost ของคนไทย บริษัทของคนไทยเนาะ นี่ แอร์เอเชีย อันนี้เขาอยู่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมือง